InfinityFile เสนอ ตอนพระปทุมเทวาภิบาล ตำนานผู้สร้างเมืองหนองคาย เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องราวของสงครามหรือการต่อสู้ แต่คือเรื่องราวของการสร้างเมือง นี่คือเรื่องราวของพระปทุมเทวาภิบาล บุญมาณหนองคาย ผู้ที่ใช้สติปัญญาและความกล้าหาญเปลี่ยนสมรภูมิรบให้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของเมือง เขาคือผู้สถาปนาและวางรากฐานให้แก่เมืองหนองคายอย่างแท้จริง เราจะย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อบอกเล่าว่าชายคนหนึ่งสามารถสร้างบ้านให้แก่ผู้คนนับพันได้อย่างไร เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บ้านเมืองอีสานของไทยเรานั้นกำลังเผชิญความปั่นป่วน เนื่องจากเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้ตัดสินใจยกทัพลงไปโจมตีเมืองนครราชสีมา เหตุการณ์นี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะส่งผลต่อชีวิตของพระปทุมเทวาภิบาล บุญมาณหนองคาย ผู้เป็นเจ้าเมืองหนองคายคนแรก พระปทุมเทวาภิบาล หรือท้าวบุญมาในขณะนั้นดำรงตำแหน่งท้าวสุวธรรมา กรมการเมืองยโสธร เป็นผู้ช่วยของพระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืองยโสธร บิดาของเขาคือพระอุปหาสแพงได้ล้มป่วยหนักทำให้บุญมาต้องเตรียมตัวรับช่วงตำแหน่งที่สำคัญนี้ เมื่อข่าวการกบฏของเจ้าอนุวงศ์มาถึงเมืองยโสธร พระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืองยโสธร ได้รับพระราชโองการให้ส่งกำลังพลไปช่วยเหลือ และท้าวบุญมาและเคนลูกชายของเขาได้รับมอบหมายให้คุมกำลังทหารเมืองยโสธรเข้าร่วมกองทัพของเจ้าพระยาราชสุภาวดี การเดินทางสู่สมรภูมิ การเดินทางของกองทัพสยามครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายคือ เพื่อปราบปรามเจ้าอนุวงศ์และทำลายเมืองเวียงจันทร์เพราะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าทรงเกรงว่าหากปล่อยให้เมืองเวียงจันทร์อยู่ครบถ้วน เจ้าอนุวงศ์อาจนำทัพยวนกลับมาตั้งตัวได้อีกท้าวบุญมาและเคนเดินทางไปกับกองทัพใหญ่ พวกเขาได้เห็นภาพความสามัคคีของหัวเมืองต่างๆ ที่มารวมตัวกันเพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่ในใจของท้าวบุญมา เขารู้ดีว่าสงครามครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ กับดักแห่งเวียงจันทร์เมื่อกองทัพสยามมาถึงเวียงจันทร์เจ้าอนุวงศ์ได้วางแผนกับดักอย่างชาญฉลาด ท่านแสร้งทำเป็นจะยอมสวามิภักดิ์ทำให้กองทัพสยามประมาท เจ้าราชวงศ์เง่า โอรสของเจ้าอนุวงศ์ได้นำทหารโจมตีกองทัพสยามที่กำลังข้ามแม่น้ำโขง การต่อสู้ที่เกิดขึ้นเป็นการสู้รบที่ดุเดือดมาก ทำกองทัพทหารไทยหลายคนต้องเสียชีวิต พระพิชัยสงครามซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าพระยาราชสุภาวดีที่ตั้งทัพอยู่เมืองพานพร้าวฝั่งตรงข้ามเห็นสถานการณ์จึงสั่งให้ถอนทัพทันที การต่อสู้ที่บานบกหวาน ความพ่ายแพ้ครั้งแรกนั้นไม่ได้ทำให้กองทัพสยามยอมแพ้ เจ้าราชวงศ์เง่าได้ข้ามแม่น้ำโขงตามมา และเกิดการปะทะกันที่บ้านบกหวาน การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการรบแบบตะลุมบอน ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างสุดกำลัง ในสมรภูมิแห่งนี้ท้าวบุญมาและเคนลูกชายของเขาได้แสดงความกล้าหาญอย่างโดดเด่น พวกเขาไม่เพียงแต่ปกป้องตนเองและทหารใต้บังคับบัญชา แต่ยังช่วยเหลือหน่วยอื่น ๆ ที่ตกอยู่ในอันตราย ความสามารถในการนำทัพและความกล้าหาญในสมรภูมิของบุญมาทำให้เขาเป็นที่จับตามองของผู้บังคับบัญชาระดับสูง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด แม่ทัพทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กันตัวต่อตัวจนบาดเจ็บ ในที่สุดกองทัพเจ้าราชวงศ์เง่าต้องล่าถอยเพราะกระสุนปืนของฝ่ายสยาม กองทัพสยามจึงติดตามไปจนถึงเมืองพันพร้าว ปรากฏว่าเจ้าอนุวงศ์ได้หนีไปเมืองพวนเสียแล้ว การรับรางวัลแห่งความกล้าหาญ ความดีความชอบของท้าวบุญมาและเคนในสมรภูมินี้ไม่ได้ผ่านไปไร้ค่าครับ เมื่อรายงานการรบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเห็นคุณความดีของพ่อลูกคู่นี้ พระราชดำริของพระองค์มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะยกบ้านหนองคาย ซึ่งเป็นที่ตั้งทหารในครั้งนี้ ขึ้นเป็นเมืองใหม่ ชื่อว่าเมืองหนองคาย ตามนามโบราณที่มีปรากฏในคัมภีร์อุรังธาเทศนา การสถาปนาเจ้าเมืองคนแรก พระราชโองการที่ออกมาทำให้ทุกคนตื่นตาท้าวบุญมาซึ่งเดิมเป็นเพียงข้าราชการจังหวัดยโสธร ได้รับการสถาปนาให้เป็นพระปทุมเทวาภิบาล เจ้าเมืองหนองคายคนแรก ราชทินนามนี้แปลว่า ดอกบัวที่มีเทวดารักษา สื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เคนลูกชายได้รับตำแหน่งเป็นอุปหาสเมืองหนองคาย เป็นผู้ช่วยบิดาในการปกครองเมืองใหม่ เมืองหนองคายได้รับฐานะเป็นหัวเมืองอาญาสี่ขึ้นตรงกับกรุงเทพ ภารกิจแห่งการสร้างสรรค์ การได้รับตำแหน่งเจ้าเมือง หมายความว่าท้าวบุญมาต้องรับผิดชอบในการปกครองหัวเมืองลาวใหญ่น้อย ที่เคยขึ้นอยู่กับเมืองเวียงจันทร์นี่เป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวง เพราะเขาต้องสร้างเมืองขึ้นมาจากศูนย์ สถานที่ที่เขาได้รับมอบหมายเป็นเพียงบ้านไผ่หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง แต่ด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่น บุญมาเริ่มมองเห็นอนาคตของเมืองใหม่แห่งนี้ ตอนที่ สอง ผู้สร้าง The Builder จุดเริ่มต้นของความท้าทาย การสร้างเมืองจากความว่างเปล่า เมื่อพระกทมเทวาภิบาลบุญมามาถึงบ้านไผ่ที่จะกลายเป็นเมืองหนองคาย เขาพบว่าตนเองกำลังเผชิญกับงานที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต นี่ไม่ใช่เพียงการปกครองเมืองที่มีอยู่แล้ว แต่เป็นการสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ บ้านไผ่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง มีประชากรเพียงไม่กี่ครัวเรือน ส่วนใหญ่เป็นชาวนาและชาวประมง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไผ่และพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมถึง แต่บุญมามองเห็นศักยภาพของตำแหน่งที่ตั้ง นี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ควบคุมเส้นทางการค้าและการคมนาคมทางแม่น้ำโขง เขาและเคนใช้เวลาหลายเดือนในการเดินสำรวจบริเวณต่างๆ เลือกที่ตั้งศาลาการ วัด ตลาด และที่อยู่อาศัย บุญมาตัดสินใจตั้งค่ายทหารไว้ในตำแหน่งที่จะกลายเป็นศาลากลางในภายหลัง เพื่อแสดงอำนาจและความมั่นคงของเมืองใหม่ ความท้าทายจากความหลากหลาย การผสมผสานผู้คน หนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบุญมา คือการจัดการกับประชากรที่หลากหลาย หลังจากการทำลายเมืองเวียงจันทร์ ผู้คนจากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม เริ่มอพยพเข้ามา กลุ่มแรกคือชาวลาวเวียงจันทร์ที่เสียบ้านเมือง พวกเขาเป็นผู้มีความรู้ในการบริหารเมือง หัตถกรรม และการค้า แต่ใจของพวกเขายังคงผูกพันกับเวียงจันทร์เก่า บางคนยังคิดถึงเจ้าอนุวงศ์และวัฒนธรรมล้านช้างที่หายไป กลุ่มที่สองคือชาวพวนจากแคว้นเชียงขวางที่อพยพมาเพราะสงครามกับยวน พวกเขาเป็นนักรบที่แกร่งกล้าและมีทักษะในการเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง แต่ก็มีวัฒนธรรมและภาษาที่แตกต่างไปจากลาว กลุ่มที่สามคือชาวยวนที่หนีสงครามกลางเมือง พวกเขานำความรู้ด้านเทคนิคการก่อสร้าง การปลูกข้าว และการทำน้ำพริก แต่เนื่องจากยวนเป็นศัตรูกับสยาม การยอมรับพวกเขาจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ท้าวบุญมาต้องหาวิธีให้กลุ่มคนเหล่านี้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เขาใช้นโยบายแบ่งพื้นที่ตามความถนัด ชาวลาวดูแลการบริหารและการค้า ชาวพวนดูแลการป้องกันเมืองและการเกษตร ชาวยวนดูแลการก่อสร้างและงานหัตถกรรม การสร้างอัตลักษณ์เมือง สัญลักษณ์และประเพณี การสร้างเมืองใหม่ไม่ใช่เพียงการสร้างอาคาร แต่รวมถึงการสร้างอัตลักษณ์ที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน บุญมาเริ่มจากการออกแบบตราเมือง เขาเลือกใช้ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ ทั้งเพราะความหมายทางศาสนา และเพราะหนองบึงรอบเมืองมีบัวบานอยู่มาก ชื่อเมืองหนองคายเองก็มีความหมายที่ลึกซึ้ง เดิมเป็นหนองค่าย จากหนองน้ำที่ใช้เป็นแหล่งน้ำของค่ายทหาร ต่อมาเพี้ยนเป็นหนองคาย ซึ่งฟังเพราะและมีความหมายที่ดี ราชทินนามของเขาเอง พระปทุมเทวาภิบาล ที่แปลว่า ดอกบัวที่มีเทวดารักษา ก็สื่อถึงการปกป้องและการเจริญรุ่งเรืองของเมือง ชื่อนี้ยังพ้องจองกับนามเมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของบรรพบุรุษของเขา ช่วงแห่งสงครามกับยวน เมืองหนองคายในบทบาทแนวหน้า ในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้น จักรพรรดิมินมางของยวนเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในดินแดนอาณาจักรล้านช้างและกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าจึงต้องเตรียมรับมือกับภัยคุกคามใหม่นี้ เมืองหนองคายซึ่งตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ ได้รับมอบหมายให้เป็นเมืองด่านหน้าสำคัญ บุญมาต้องเตรียมเมืองให้พร้อมรับสงคราม ทั้งการสร้างกำแพงป้องกัน การเก็บเสบียง และการฝึกประชาชนให้เป็นทหาร สงครามสยามยวนกินเวลายาวนาน สิบห้า ปี ตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงพศ สองพันสามร้อยแปดสิบหก ในช่วงนี้เมืองหนองคายเป็นฐานทัพสำคัญ เจ้าพระยาบดินทรเดชาสมุหนายก ได้ใช้เมืองหนองคายเป็นฐานการบิน ฐานทัพสำคัญในการยกทัพไปรบที่เมืองไส่ง่อน ระหว่างสงครามนี้บุญมาได้แสดงความสามารถในการบริหารเมืองภายใต้สภาวะสงคราม เขาจัดการเสบียงอาหารที่พักนอนและการรักษาพยาบาลให้กับกองทัพใหญ่ที่เดินผ่าน ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลประชาชนในเมืองไม่ให้ได้รับความเดือดร้อน การที่เมืองหนองคายปฏิบัติหน้าที่ได้ดีในช่วงสงครามทำให้เมืองได้รับการยกฐานะเป็นหัวเมืองชั้นเอก แสดงถึงความสำคัญที่เพิ่มขึ้นในระบบการปกครองของสยาม การสร้างมิตรภาพระหว่างวัฒนธรรม ในช่วงสงครามที่ยาวนาน บุญมาได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งของเมืองมิได้มาจากกำแพงหรือทหาร แต่มาจากความสามัคคีของประชาชน เขาเริ่มนโยบายการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างจริงจัง เขาจัดให้มีเทศกาลร่วมที่ผสมผสานประเพณีของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ งานบุญข้าวจี่ของลาว งานเล่นเซิ่งของพวน และงานเทศกาลผีตาแหกของยวน ได้ถูกนำมารวมกันเป็นงานเดียวใหญ่ การแต่งงานข้ามเชื้อชาติเริ่มเกิดขึ้นมากขึ้น เด็กๆเติบโตขึ้นพร้อมกับการพูดหลายภาษาและเข้าใจหลายวัฒนธรรม เมืองหนองคายค่อยๆกลายเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากทั้งกรุงเทพและเวียงจันทน์เก่า ช่วงสุดท้ายแห่งชีวิต การเตรียมการลาจาก บุญมารู้สึกราวกับภารกิจสำคัญของเขาได้สำเร็จลงแล้ว เมืองหนองคายมีรากฐานที่แข็งแกร่ง มีผู้นำรุ่นใหม่ที่พร้อม และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้อง เขาเริ่มใช้เวลามากขึ้นในการสอนเคนเรื่องปรัชญาการปกครอง การสร้างสมดุลระหว่างความยุติธรรมกับความเมตตา การรับฟังเสียงของประชาชน และที่สำคัญที่สุด การรักษาจิตใจให้สะอาดจากความโลภและอำนาจ บุญมายังใช้เวลาในการเขียนบันทึกเรื่องราวการสร้างเมืองหนองคาย ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน เขาต้องการให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้จากประสบการณ์และข้อผิดพลาดของเขา สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งหรือเกียรติยศ แต่เป็นการที่เขาได้เห็นเด็กหลายชาติพันธุ์เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข การที่คนลาว พวนและยวนแต่งงานกันและมีครอบครัวที่อบอุ่น การที่วัดโพชัยกลายเป็นสถานที่ที่คนทุกเพศทุกวัยมากราบไหว้และขอพรด้วยความศรัทธา วันสุดท้ายการจากไปของผู้สร้าง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพั พันสามร้อยเก้าสิบห้า เป็นวันที่เงียบสงบและสวยงาม แสงแรกของฟ้าสางส่องประกายแม่น้ำโขงระยิบระยับ บุญมาตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่และมีสีหน้าที่สงบสุข เขาใช้เวลาเช้านั้นในการเดินดูเมืองหนองคายครั้งสุดท้าย เขาเดินผ่านตลาด ผ่านท่าน้ำ ผ่านบ้านเรือนของประชาชน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเป็นระเบียบและอยู่ในสภาพที่ดี เขาแวะที่วัดโพชัยเพื่อกราบไหว้พระไสยและขอให้พระไสยคอยดูแลเมืองหนองคายและประชาชนต่อไป ท่านยาครูหลักคำที่เห็นเขาในเช้านั้น บอกภายหลังว่า ใบหน้าของเจ้าเมืองเต็มไปด้วยความสงบและความสุข ราวกับผู้ที่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องครบถ้วนแล้ว ช่วงบ่ายเขาได้เรียกเคนมาพูดคุยครั้งสุดท้าย เขากล่าวว่า
ลูกจ๋า พ่อได้ทำในสิ่งที่พ่อสามารถทำได้แล้ว ต่อจากนี้ไปเป็นหน้าที่ของลูกที่จะดูแลเมืองและประชาชนต่อไป จำไว้ว่าการเป็นเจ้าเมืองไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
เคนรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆในวันนั้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นวันสุดท้าย ในเวลาประมาณตีสามของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม บุญมาได้จากไปอย่างสงบในขณะที่หลับ ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ ไม่มีความทุกข์ทรมาน เขาจากไปเหมือนคนที่ได้พักผ่อนหลับไหลอย่างสบาย เรื่องราวของพระปทุมเทวาภิบาล บุญมา ณ หนองคาย เป็นเครื่องยืนยันว่าการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่การมีอำนาจหรือเกียรติยศ แต่เป็นการสร้างมรดกที่คงอยู่คู่กาลเวลา ชีวิตของบุญมาสอนให้เราเห็นว่า จากบทบาทของนักรบผู้กล้าหาญในสงคราม เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่เมืองหนองคายเคยมีมา เขาสร้างมากกว่าตัวอาคารและถนนหนทาง แต่เขาสร้างรากฐานของความสามัคคีศรัทธาและความหวังในหัวใจของผู้คนในฐานะบิดาแห่งเมืองหนองคาย สิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังไม่ใช่แค่ชื่อเสียงหรืออำนาจ แต่เป็นการที่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน และสร้างชุมชนที่เข้มแข็งร่วมกัน เรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งศรัทธาและความเชื่อ เมื่อพระไสยเลือกที่จะอยู่กับประชาชนที่เมืองหนองคาย มันไม่ใช่เพียงปาฏิหาริย์แต่เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่บุญมาและประชาชนได้สร้างขึ้นมานั้น ถูกต้องและดีงาม จนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็อย่างประสงค์จะอยู่เป็นศูนย์รวมใจให้ผู้เขา ท้ายที่สุด เรื่องนี้สอนให้เราทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใด เราก็สามารถเป็นผู้สร้างได้เช่นกัน เพียงแค่เราเลือกที่จะสร้างสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความเข้าใจ หรือความสามัคคี สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นมรดกที่อยู่กับผู้คน และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไปตลอดกาลครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามเรื่องราวอันทรงคุณค่านี้มาจนถึงช่วงท้ายนะครับ เรื่องนี้อาจจะค่อนข้างยาวและละเอียดสักหน่อย เพราะว่าเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของบุคคลสำคัญ ผู้สร้างเมืองหนองคายอย่างแท้จริง และหวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้ทุกท่านได้ฟังกัน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปที่ผมทำ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Infinity File ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ หากมีข้อคิดเห็นหรือคำติชมประการใด สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมยินดีน้อมรับทุกความเห็นเลยครับ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน และมีหลากหลายมิติครับ บางเรื่องอาจแตกต่างไปจากสิ่งที่ทุกท่านเคยรับทราบมาบ้าง อย่างไงก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ การเรียนรู้ในมุมมองที่แตกต่างนั้นไม่ใช่เรื่องผิดพลาดเลยครับ ก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอฝากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมขอลาทุกท่านไปกับคลิปนี้ สวัสดีครับ